ณฐานปฏิบัติการชายแดนไทยกัมพูชา ในคืนที่ฝนพรำไม่ขาดสาย หมู่เดช ทหารพรานผู้กล้าประสบการณ์กำลังเข้าเวรยามกับพลสมัย ทหารใหม่ที่เพิ่งถูกส่งมาประจำการได้ไม่ถึงเดือน ความมืดและม่านฝนทำให้ทัศนวิสัยเลวร้าย มีเพียงเสียงฝนกระทบใบไม้ และเสียงสัตว์กลางคืนที่ดังระงม แต่แล้วท่ามกลางเสียงเหล่านั้น มีเสียงหนึ่งแทรกเข้ามา ช่วยด้วย เป็นเสียงแหบโหย เหมือนคนขาดน้ำมานาน ลอยมาตามลมและสายฝน
ช่วยด้วย หมู่เดช หมู่เดช ได้ยินไหม
หมู่เดชขมวดคิ้ว เขาเองก็ได้ยินเช่นกัน แต่ประสบการณ์สอนเขาว่า ป่านี้ไว้ใจไม่ได้ อาจจะเป็นพวกค้าของเถื่อน ล่อเราออกจากฐานก็ได้ นิ่งไว้ก่อน แต่เสียงนั้นยังคงดังขึ้นเป็นระยะระยะ มันฟังดูเจ็บปวดและสิ้นหวังอย่างยิ่ง จนพลสมัยเริ่มทนไม่ไหว
ได้โปรด ช่วยด้วย
ใครบางคนไปเหยียบกับระเบิด เราต้องไปช่วยเขานะครับหมู่ พลสมัย คุ้มกันให้ข้า ข้าจะเข้าไปดูเอง จำเส้นทางปลอดภัยที่เราซ้อมกันไว้ให้ดี หมู่เดชสั่งก่อนจะค่อยๆย่องออกจากที่กำบังอย่างระมัดระวังที่สุด เขาใช้ไฟฉายส่องนำทางไปตามพื้นดินที่ชื้นแฉะ เสียงครวญครางนำทางเขาไปยังชายป่ารกทึบ ที่นั่น ใต้สิ่งเงาไม้ใหญ่ เขาเห็นร่างหนึ่ง ยืนนิ่งสนิทอยู่ในความมืด เป็นร่างของชายสวมเครื่องแบบทหารเก่าคล้ำขาดวิน ไม่ใช่แบบของไทยหรือกัมพูชาในปัจจุบัน แต่ที่น่าสยดสยองคือ ชายคนนั้นยืนขาเดียวนิ่งๆ ขาอีกข้างยกค้างอยู่กลางอากาศเหมือนถูกแช่แข็งไว้
เฮ้ย เป็นไรไหม
หมู่เดชตะโกนถาม แต่ไม่มีคำตอบกลับมา นอกจากเสียงครางเบาๆในลำคอ เขาค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ขึ้น แสงไฟฉายสาดส่องไปที่ใบหน้าของชายคนนั้น และหัวใจของหมู่เดชแทบจะหยุดเต้น ใบหน้านั้นเน่าเปื่อยยุ่ย ดวงตาเป็นโพรงโบ๋ๆ เห็นเป็นกะโหลกไหวพลอน มันคือศพที่ยืนได้ หมู่เดชพลังถอยหลังด้วยความช็อก เขาส่องไฟฉายลงไปที่เท้าของศพทหารนั่นอีกครั้ง แล้ว เขาก็เข้าใจ เท้าที่ยกค้างอยู่นั้น ไม่ได้เหยียบอยู่บนกับระเบิด แต่มันลอยอยู่เหนือกับระเบิดเพียงแค่นิ้วเดียว เสียงคลิกที่เขาได้ยิน ไม่ใช่เสียงของศพนีที่เหยียบระเบิด แต่เป็นสิ่งที่ดังมาจากใต้ฝ่าเท้าของเขาเอง หมู่เดชตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นเยียบไหลท่วมตัว เขาก้มลงมองช้าๆใต้รองเท้าคอมแบทของเขา คือระเบิดสังหารบุคคล ที่ถูกฝังไว้ใต้ใบไม้อย่างแนบเนียน รอคอยเหยื่อรายต่อไปที่ถูกเสียงลวงเข้ามา ศพทหารโบราณค่อยๆหันใบหน้าที่เป็นโพรงมาทางเขา เสียงคร่ำครางเงียบลง แทนด้วยรอยยิ้มอดกระดูกที่กว้างจนถึงใบหู